สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดาว6แฉกกันนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนี่นะคะ เป็นลายที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลย ลายนี้เราใช้ริบบิ้นเพียงแค่3เส้นนะคะ ในการทำเป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นมากๆเลย อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนี่นะคะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีเขียวนะคะ น่ารักมากๆนะคะ สวยทุกสีเลย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีแดง ตัวนี้จะเป็นแบบสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลย ริบบิ้นที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นของตาละคังเหมือนเดิม ก็จะใช้เป็นแบบริบบิ้นเนื้อทรายแล้วก็ริบบิ้นกากเพชรนะคะ เพื่อที่จะได้เพิ่มความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวนทั้งหมด3เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 55 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วเราจะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมาก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย โดยที่เราจะพับริบบิ้นนะคะ เหลื่อมกัน ประมาณนี้เลยนะคะ ความยาวที่พับก็จะวัดจากปลายตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ให้ได้เท่ากับ1นิ้วพอดี เสร็จแล้วใช้มือซ้ายกดปลายริบบิ้นนะคะ แล้วมือขวาก็จะกดตรงกลางอีกฝั่งหนึ่งให้เป็นรอยพับไว้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมานะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นยาวขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน ก็จะเอาเส้นที่1ออกมานะคะ จะเป็นเส้นไหนก็ได้ ตั้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาเส้นที่2มาคล้องเข้าไป เส้นที่1 เส้นที่3นะคะ เส้นนี้ก็จับมาแบบนี้นะคะ เราก็สอดเข้าไปในช่องที่1ตรงนี้เลย นี่นะคะ เราจะสอดริบบิ้นให้ขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้ แล้วก็จับกลางออก ล้วงเอาเส้นที่2เข้ามานะคะ แบบนี้เลย และทีนี้ก็ดันจัดริบบิ้นนะคะ ให้ริบบิ้นของเรากระชับเลย ก็ดันเข้าไปแล้วก็ดึงปลายด้วยนะคะ จะได้กระชับนะ เสร็จแล้วเราจะได้เป็นสามเหลี่ยมนูนขึ้นแบบนี้เลย เราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็น6เส้นนะคะ เริ่มจากคู่ด้านล่าง พับขึ้นไปด้านบน พับเสร็จแล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เอาเส้นด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ กดให้เป็นรอย แล้วก็ด้านขวามือเส้นนี้ก็จับโค้งนะคะ แล้วก็สอดล็อกเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้เหมือนเดิม ขั้นตอนนี้ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถใช้เป็นเทปใสนะคะนำมาแปะรอบด้านบนตรงนี้ไว้ได้นะคะ ต่อมาเราก็จะหยิบเอาริบบิ้นนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมา1เส้น แบบนี้เลยนะคะ ข้างหลังเราก็จะคีบเอาไว้แบบนี้นะคะ ก็เอาเส้นนี้มาจับแบบนี้เลย ต่อมาเอาเส้นที่2ฝั่งขวามือนะคะ ทับเส้นที่1เอาเส้นที่3ทับเส้นที่2เอาเส้นที่4ทับเส้นที่3ทับกันแบบนี้ทั้งหมด4เส้นนะคะ แล้วทีนี้ก็จะวางเส้นแรกนะคะ เส้นนี้นะ ด้านในสุดเลย วางลงนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่5ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่2ในสุดนะคะ เส้นถัดกันมานะคะ เส้นนี้นะ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่6ขึ้นมาแทนนะคะ ตรงนี้ก็จะมี4เส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มเลย ส่วนด้านหลังจะได้แบบนี้นะคะ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้ว ต่อมาเราก็จะมา สอดล็อกริบบิ้นกันนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นข้างในสุดเหมือนเดิม เส้นนี้นะคะ เส้นแรกเลย เส้นแรกเลยนะคะ วางลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่2ในสุดเหมือนเดิม เส้นนี้นะคะ เส้นถัดกันมา ดึงริบบิ้นถอยมาด้านหลังนะคะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่นะคะ ตรง ช่องที่1นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่3ดึงถอยมาข้างหลังเหมือนเดิม สอดช่องที่1เบี่ยงออกมาตรงช่องที่2นะคะ ตรงสีของเขานะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็เส้นที่4นะคะ เราก็
สอดช่องที่1นะคะ เบี่ยงออกมาตรงช่องที่3นะคะ ตรงสีของเขาเลยนะคะ แบบนี้ ช่องนี้อาจจะสอดยากนิดนึงนะคะ ต้องใจเย็นๆนะ เสร็จแล้วเราก็ดึง แล้วก็จัดริบบิ้นของเรานะคะ ให้กระชับเลย ก็ดันเข้ามาแบบนี้นะคะ หรือว่าจะดึงวนทีละเส้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราถนัดเลย ก็จัดให้กระชับเลยนะคะ พอกระชับแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นทรงนูนขึ้นแบบนี้นะคะ จะไม่ใช่ทรงกลมนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้เลย ด้านนี้นะคะ เราก็จะทำการพาดข้ามริบบิ้น2เส้นนะคะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้จับขึ้นมานะคะ นับไป 1 2 แล้วก็วางลง เสร็จแล้วก็เอาเส้นที่2ด้านซ้ายมือนับไป 1 2 ริบบิ้นจะเรียงเส้นกันมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ข้าม2มาเลย เราก็จะข้าม2มาเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงตรงนี้จะเหลือริบบิ้นเส้นตั้ง2เส้นแบบนี้นะคะ เราจะเอาเหรียญนะคะมาใส่ในขั้นตอนนี้ นี่นะคะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้นแรกด้านบนเส้นนี้นะคะ มาสอดเข้าไปในช่องที่1ข้างกับเส้นสุดท้ายที่เราวางลงนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึง แล้วก็จะเอาเส้นที่2เส้นนี้นะคะ สอดช่องที่1นะคะ เบี่ยงออกมาตรงช่องที่2นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้เลย ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาเลยนะคะ เราก็จะมาดึงจากในด้านนี้ เพราะว่าด้านนี้จะทำให้เราดึงได้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้นะคะ ก็ดึงวนไปแบบนี้ทีละเส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะ อย่าดึงแน่นทีเดียวนะคะ เดี๋ยวริบบิ้นของเรานะคะ จะยับยุยี่ทำให้ตัวชิ้นงานของเราไม่สวยนะคะ พอกระชับแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ นี่ต่อมาเราก็จะมาทำตัวดาวกันแล้วนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นข้างบนนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้ จับโค้งลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งไปกลับขึ้นไปด้านบน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาปลายริบบิ้นสอดตรงกับสีที่เราทำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองแบบธรรมดานะคะ ก็สอดออกไป เราจะสอดออกมาหน้าเส้นที่เราทำนะคะ ช่องหน้าเส้นที่เราทำแบบนี้เลย นี่นะคะ สีเหลืองนะคะ ตรงที่แก้วสอดนะคะ แล้วก็ดึง ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ ดึงประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าเราดึงแน่นเส้นสุดท้ายที่เราจะสอดเราจะมองเห็นได้ยากนะคะ ต่อมาก็จับโค้งเส้นที่2นะคะ แล้วก็บิดปลายขึ้น แล้วก็จะสอดนะคะ ตรงกับเส้นสีขาวนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ต้องงงนะคะ ถ้าเราสอดเส้นแรกได้ เส้นต่อไปก็จะทำได้ง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเราจะทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดึง เสร็จแล้วเส้นนี้นะคะ เส้นที่3ก็จับโค้งแล้วก็โค้งปลายขึ้น สอดตรงกับเส้นกากเพชรนะคะ แล้วก็สอดออกมาหน้า เส้นที่ทำแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ทำให้ครบทั้ง6เส้นเลย
พอมาถึง2เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะสอดนะคะ ตรงสีของเขาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า เส้นที่สอดจะอยู่ด้านในสุดเลยนะคะ เราต้องเปิดกลีบแรกนะคะ เปิดกลีบแรกออกไปแล้วค่อยสอดนะคะ นี่เส้นสุดท้ายก็เหมือนกันนะคะ จะอยู่ด้านในสุดเลย เปิดออกไปแบบนี้นะคะ เราก็สอด นี่นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ พอครบแล้วนะคะ ทั้ง 6 เส้นก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะมาไล่ดึงจัดนะคะริบบิ้นของเราจัดแต่งกลีบให้สวยงามนะคะ ให้เหมือนกับรูปทรงของดาวนะคะ ก็ดึงแบบนี้ทีละเส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะ อย่าดึงแน่นทีเดียวนะคะ เดี๋ยวริบบิ้นของเราจะยับยุยี่นะคะ ก็จะทำให้ตัวดาวของเราดูไม่สวยนะคะ ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีลวดลายนะคะ ก็จะเป็นแบบปลายทู่ๆนะคะ นี่สวยงามแล้วนะคะ ดึงเท่ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะ มาเก็บปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ โดยที่เราจะพลิกกลับด้านขึ้นมา เราก็จะสอดไปตามแนวเส้นริบบิ้นนะคะ หรือว่าสอดข้าม2เส้นนะคะ เส้นที่1 เส้นที่2 ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับเลย เอาเส้นที่2นะคะ สอดข้าม2เหมือนเดิมนะคะ สอดแบบนี้เหมือนกันให้ครบ6เส้นเลยนะ พอครบ6เส้นแล้วเราก็จะมาไล่ดึงจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดึงให้กระชับเลยนะ นี่นะคะ พอกระชับดีแล้วเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ มาตัดในส่วนของปลายริบบิ้นที่เหลือ ตรงนี้ทิ้งไปเลยนะคะ ก็จะตัดให้ชิดนะคะ โดยที่เราจะดันจากข้างหลังนะคะ แล้วก็ตัดแบบนี้นะคะ นี่ก็ตัดแบบนี้เหมือนกันให้ครบทั้ง6เส้นเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นดาว6แฉกแบบนี้นะคะ เป็นลายที่สวยและก็น่ารักมากๆ อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะสำหรับลายนี้ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ